พันธะ - มิตร หนึ่ง สภากาแฟเช้า ด้วยจิตคิดร้าย โดยกายก็แก่ โลกหมดและแม้กาแฟก็เฝื่อน โทสะปะทะโมหะกระเทือน แลกหมัดและเหมือนเพื่อนคุยการเมือง สองเท่าสมที่มีการแถลง ดีเบต ดีแบ่ง โดยแดง โดยเหลือง จนเสียงเจ้ยสุดปลุกโลกรองเรือง ก่อนเลือดรินเปลืองก่อนเรื่องบานปลาย สอง เด็กหญิงผมร้อยลูกปัดมาดื่มไมโล โดนแหนมโป้ยเซียนเกี่ยว เดี๋ยวแหนมพุทธาตัง กินเก๊กชวยแก้ช้ำณนดแก้วนดขุนทอง นดเหี่ยวไม่มาห้าม ไปตามสัตว์ปีลามาปกป้อง ฮือฮือฮาฮา ร้องไร้เดียงสาภาษา ชัดเช้ามาหามาฉาย จรุงจริตคิดร้าย ใจกายโกรธหลงลงมือ เท่าหนึ่งเอ่ย บ้านหนูอยู่ไหน ลูกเต้าเหล่าใครใดหรือ อีกเท่าว่า อีกถ้วยช่วยซื้อ หาหาฮือฮือชื่อไร สาม เว้นวรรคการเมือง สองเท่าสอบถาม ความครบว่า ครอบครัวพร้อมหน้า มาอยู่ใหม่ ชื่อหนูน้อยแม่ตั้งระฆังใจ ได้นามสกุลพ่อ พักพอเย็น สี่ ปิดสภาเฉพาะการร้านกาแฟหมู่บ้าน ด้วยเองข้าเขา ด้วยเราเข้าขา ญาติยังต้องหา หน้ายังต้องเห็น พิพาทปมใดมิใช่ประเด็น ความเมืองเรื่องเข็น คนเป็นเรื่องรัก เติมปลาท่องโกไมโลไม่ละ ข้าชกชนะเองหนักอ่วงหนัก ขบขันแหนมเกี่ยวนดเหี่ยวคิกคัก รู้ว่า รู้ว่า รู้พักพอเย็นขอบคุณมากครับ